สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งไปในโลกแห่งศิลปะ และเรื่องราวของศิลปินระดับตำนาน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่โคตรบ้าคลั่งและน่าทึ่งมาเล่าให้ฟังครับ คุณเคยเห็นภาพวาดที่ชื่อว่า The Bath ของมาร์กชากาลไหมครับ ภาพที่เต็มไปด้วยสีสันฉูดฉาด ตัวละครที่ดูแปลกๆ และความรู้สึกที่เหมือนหลุดเข้าไปในความฝัน หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่า อะไรเนี่ย วาดอะไรก็ไม่รู้ ดูแล้วงง แต่วันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาพนี้กัน คุณจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชากาลวาดภาพนี้ออกมา และทำไมความบ้าคลั่งถึงกลายเป็นผลงาน masterpiece ที่โลกต้องจารึกถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่เมืองไวเตปสก์ประเทศรัสเซีย ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ ที่นั่นเด็กชายตัวเล็กๆ นามว่ามาร์กชากาล เติบโตมาในครอบครัวชาวยิวที่เคร่งขรึม พ่อของเขาเป็นคนทำงานหนัก แต่ดูเศร้าหมองอยู่เสมอ ส่วนแม่ก็เป็นผู้หญิงแกร่งที่คอยดูแลทุกคน แต่ในบ้านที่มีแต่ความเคร่งขรึม และกฎเกณฑ์นี้ กลับมีเด็กชายคนหนึ่งที่แอบมีความฝันซ่อนอยู่ ชากาลไม่ได้สนใจการค้าขายหรือการทำงานแบบคนอื่น เขาใช้เวลาว่างไปกับการเฝ้ามองโลกและวาดรูป สิ่งที่เขาเห็นและจินตนาการถูกถ่ายทอดลงบนกระดาษ อย่างเงียบๆ ความฝันของเขาคือการเป็นศิลปิน ซึ่งเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากความจริง และถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระในสายตาของครอบครัว ภาพวัยเด็กของเขาจึงเต็มไปด้วยความเหงา ความโดดเดี่ยว และความใฝ่ฝันที่ถูกเก็บซ่อนไว้ ใครจะรู้ว่าเด็กน้อยคนนี้จะกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อชากาลเติบโตขึ้น เขาก็ตัดสินใจทำตามหัวใจตัวเอง เขาหนีไปปารีสครับ เมืองแห่งศิลปะ และเสรีภาพในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่นั่นคือศูนย์กลางของความเคลื่อนไหวทางศิลปะทุกแขนง ทั้งคิวบิส ฟอวิส เต็มไปหมด ชากาลได้พบกับศิลปินหัวก้าวหน้ามากมาย เขาได้เรียนรู้และพัฒนาแล้ว ชีวิตที่มืดมนของชากาลก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับผู้หญิงที่ชื่อว่าเบลล่า โรเซนเฟลด์ เธอคือรักแรกพบ และเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เบลล่าเหมือนกับแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตของเขาครับ เธอเป็นคนที่เข้าใจศิลปะของเขา เข้าใจตัวตนของเขา และพร้อมที่จะสนับสนุนเขาเสมอ ความรักของทั้งคู่เหมือนกับเรื่องราวในเทพนิยาย มันเต็มไปด้วยความสุข ความฝัน และความหวัง ชากาลวาดภาพเบลล่าอยู่บ่อยครั้ง และเธอก็กลายเป็นนางแบบและแรงบันดาลใจหลักในหลาย ๆ ผลงานของเขา ภาพวาดของเขาหลังจากที่ได้พบเบลล่าก็เต็มไปด้วยความสดใสและพลังงานแห่งความสุขอย่างเห็นได้ชัด มันคือช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เรื่องราวของเราก็มาถึงจุดที่เป็น red herring หรือตัวหลอก เรื่องที่สำคัญที่สุดในวันนี้ครับ หลังจากที่ชากาลมีความสุขกับเบลล่าได้ไม่นาน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ปะทุขึ้น และสถานการณ์ในยุโรปก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ชากาลต้องกลับไปที่รัสเซีย และนั่นคือช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส เขาทั้งเครียด ทั้งกดดัน และรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรง ความสุขที่เคยมีเริ่มลื่นหายไป เขาเริ่มวาดภาพด้วยอารมณ์ที่รุนแรงและสับสน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ The Bath ครับ ทุกคนคิดว่าภาพนี้วาดขึ้นมาด้วยความรัก แต่จริงๆ แล้วมันวาดขึ้นมาด้วยความเครียด ชากาลได้หยิบเอาความทรงจำในอดีต ที่เขาเห็นคนอาบน้ำในอ่างไม้เก่าๆ ในบ้านของเขามาวาด แต่มันไม่ได้เป็นภาพที่สวยงาม มันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความบ้าคลั่ง และความสับสนในชีวิตของเขาเอง เขาถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านั้นลงบนผืนผ้าใบอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกคนครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ชากาลกำลังนั่งอยู่หน้าผืนผ้าใบ ในหัวเขามีแต่ความสับสน เขาหยิบพู่กันขึ้นมา จุ่มลงไปในสี แล้วบรรจงวาด แต่ไม่ใช่ด้วยความสุข แต่ด้วยความคับแค้นใจ เขาวาดอ่างอาบน้ำขึ้นมา มันดูบิดเบี้ยวและไม่สมส่วน ตัวละครในภาพก็ดูเหมือนจะล่องลอยอยู่ในอวกาศ บางส่วนของภาพก็ดูเหมือนภาพวาดของเด็กๆ ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีหลักการ เขาแค่ปล่อยให้ความรู้สึกที่บ้าคลั่งไหลออกมาจากปลายนิ้ว ผลงานชิ้นนี้มันไม่ใช่ภาพวาด แต่มันคือสมุดบันทึกทางอารมณ์ของชากาลในช่วงที่เขาทุกข์ที่สุด เขาใช้มันเพื่อระบายความเครียด เพื่อบำบัดจิตใจ และเพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริงที่โหดร้าย The Bath จึงไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่มันคือผลงานที่เกิดจากความบ้าคลั่ง และความเจ็บปวดภายในจิตใจของศิลปิน หลังจากที่เขาใช้เวลาหลายวันหลายคืนไปกับการระบายความบ้าคลั่งลงบนผืนผ้าใบ ชากาลก็นั่งลงตรงหน้าภาพวาดของตัวเอง ด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง ภาพตรงหน้าเขาคือความสับสน ความวุ่นวาย และความทุกข์ที่เขาสะสมไว้ทั้งหมด เขาคิดว่าเขาคงจะล้มเหลว และคงไม่มีใครเข้าใจผลงานชิ้นนี้ แต่แล้วประตูก็เปิดออก และเบลล่าก็เดินเข้ามาในห้อง เธอไม่ได้พูดอะไร เธอแค่เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วมองดูภาพวาดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความรัก และความเมตตา เธอไม่ตัดสินเขาเลยแม้แต่น้อย เธอแค่ยิ้มให้เขา แล้วบอกว่า ฉันรู้ว่าในภาพนี้มีอะไรซ่อนอยู่ คำพูดของเบลล่าเหมือนกับน้ำทิพย์ชโลมใจ มันทำให้ชากาลรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาอีกครั้ง ความรักของเบลล่าคือสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเขา ความเข้าใจและความรักของเบลล่าทำให้ชากาลได้โอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง เขากลับมาวาดด้วยความสงบ ด้วยความสุข และด้วยความรักที่เบลล่ามอบให้ ภาพ The Bath ที่เคยเป็นแค่การระบายความเครียด ก็ค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยความหวัง เขายังใช้สีสันที่ฉูดฉาด แต่สีเหล่านั้นกลับดูอบอุ่น เขายังคงวาดสิ่งของที่ลอยได้ แต่สิ่งเหล่านั้นกลับดูมีชีวิตชีวา มันคือการผสมผสานระหว่างความบ้าคลั่ง กับความรักและผลลัพธ์ที่ได้ คือภาพวาดที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ความทรงจำ และความหมายที่ลึกซึ้ง มันคือการให้โอกาสครั้งที่สอง และการยอมรับในทุกๆส่วนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดี หรือด้านที่บ้าคลั่ง และนี่คือบทสรุปที่เงียบสงบ ภาพ The Bath ที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ได้มีแค่ความสับสน แต่มันคือภาพที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความรักและการให้อภัย มันคือการยอมรับว่าเราทุกคนต่างก็มีด้านที่บ้าคลั่ง มีด้านที่อ่อนแอ แต่ถ้าเรามีใครสักคนที่เข้าใจและยอมรับเราในทุกๆด้าน ความบ้าคลั่งนั้น ก็จะสามารถกลายเป็นศิลปะที่งดงามได้ ชากาลสอนให้เราเข้าใจว่า ผลงานที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากความสุขเสมอไป บางครั้งมันก็มาจากความเจ็บปวด แต่สุดท้ายเมื่อเราผ่านมันไปได้ เราก็จะพบกับความสงบที่แท้จริง และความสวยงามในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา และนั่นคือเหตุผลที่ภาพ The Bath ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ทรงคุณค่า และนั่นคือเรื่องราวเบื้องหลังของภาพ The Bath ของมาร์กชากาลครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณมองภาพนี้เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ผมรู้สึกตื้นตันกับเรื่องราวความรักและความเข้าใจของชากาลกับเบลล่าจริงๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง ArtistHistTheWorld ไว้เลยนะครับ และถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องของศิลปินคนไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้เรื่องราวดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ